เป็นตาแซ่บแท้ ยี่ห้อนี้คือสิแซ่บเด้
อยากกินน้ำเลย ขอจะได้กินมาเนาะเนาะ ไหนกินน้ำเนี่ย
อ๋อก็ได้ก็ได้
อ่ะกินได้เด้อ
เออ
แม่นเฮ็ดหยังวะนี่
อ๋อเจ้าไปกินเลยกล้องนี่ว่าเป็นหยังข่อยมีอีกกล้องหนึง
เออเปียกเบิด มึง โคตรแล้ว
แซ่บเรื่องเนาะไอ้
แซ่บปะ
แซ่บ
อยากให้มา กินหัวมันละ ล่างไหม
นุ่มมันเอาไว้หากิน มึงนี่เล่นไปทัวเนาะจะเอามาเฮ็ดอีหยัง อุ้ยกูก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
เรียนเส กูขอกินซื่อๆแม่ง เรียนเทกูไว้กูเกือบล้าง ล้างเลยเนี่ย ล้างเลย